เวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเรารู้ได้ยังไงครับว่าสินค้าที่เราจะออกใหม่มันจะปังเรารู้ได้ยังไงครับว่าการตลาดหรือว่ายิง ad ที่เรายิงไปเนี่ยยิงไปแล้วลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าจะชอบ หรือเรารู้ได้ยังไงครับว่ากลยุทธ์การบริหารทั้งหมดที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเรามาถูกทางแล้ว เพราะหลายครั้งการทำธุรกิจเราเริ่มต้นจากคำว่า คิดว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วมันน่าจะดี จากประสบการณ์ของเราทำอย่างนี้แล้วมันน่าจะปังนั่นคือการทำธุรกิจครับมันไม่ผิดเลย แต่ว่าในยุคนี้ที่เรามี Data ข้อมูลมหาศาลครับจากข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ข้อมูลจากลูกค้าของเรา ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ มากมายเป็นล้านๆอย่างเนี่ยนะครับเราสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้มารวบรวม แล้วก็วิเคราะห์นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเดินธุรกิจอย่างถูกทิศถูกทางออกสินค้าใหม่ลูกค้าก็อยากได้ทำการตลาดกี่ครั้งลูกค้าก็ซื้อ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคุณสามารถทำได้ไม่ว่าธุรกิจคุณจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ เพราะมันคือยุคที่เราสามารถเอา Data หรือข้อมูลเนี่ยมาทำอะไรก็ได้ เรื่องนี้นะครับเราเรียกกันว่า business analytics ครับแล้วธุรกิจไหนล่ะที่ควรจะเข้าใจเรื่อง business analytics ก็คิดง่ายๆว่าวันนี้คุณเก็บข้อมูลลูกค้าทุกอย่างมาดีพอหรือยังคุณเอาข้อมูลทุกอย่างของลูกค้าในแต่ละคน ลูกค้าคุณเป็นพันๆหมื่นๆคนเนี่ยคุณเอาข้อมูลมาปั่นเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ในทุกแง่มุมแล้วเอาไปพัฒนาธุรกิจต่อเอาไปพัฒนาการตลาดต่อแล้วหรือยังถ้าคำตอบก็คือยังคุณก็ควรจะเรียนหลักสูตรนี้ครับนี่คือหลักสูตร Data Driven Business นะครับการเอา Data Visualization Data Analytics มาทำให้ธุรกิจของคุณก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งหรือที่เราเรียกกันว่า Business Analytics ครับเทคนิคการวิเคราะห์โมเดลการทำงานเกี่ยวกับ Data ต่างๆ และตัวอย่างกรณีศึกษาการใช้ Data มาให้เกิดประโยชน์กับองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการบริหารการเงินหรือว่าการตลาดเนี่ยทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับรวบรวมไว้ในหลักสูตรนี้แล้ว และหลักสูตรนี้ครับยังมีแถมให้พิเศษกับการสอนการใช้งาน Google Data Studio ให้คุณเอาข้อมูลต่างๆของธุรกิจคุณสอนวิธีรวบรวมข้อมูลวิธีบริหารจัดการข้อมูล และเอามาใช้วิเคราะห์กันเองได้เลยในโปรแกรม Google Data Studio โปรแกรม Visualize ข้อมูลที่คนนิยมมากที่สุดในโลกในปัจจุบันครับและทั้งหมดนี้เจอกันในหลักสูตรครับ